แบบก็ 170 ว่าซั่น
พามาเบิ่งอ้อยยักษ์เขียว อันนี้ นายแบบนี้เลาะสูง 170 ฝั่งทางนี้จะเป็น
ยักษ์เขียว
ฝั่งทางนี้อ้อยยักษ์เขียว ฝั่งทางนี้อ้อย
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ก็ว่างามสุด
ขอนแก่นนี่ก็ว่างามแล้ว
4 เมตรกว่า
เนี่ย พู้น ก็บ่สู้อ้อยยักษ์เขียว ฝั่งทางนี้อ้อยยักษ์เขียว เบิ่งใส่กัน เปรียบเทียบ ไผสิสั่งจองได้ <laughs> ปีหน้าก็ยังมีพันธุ์ตลอด ไผสิสั่งจองมาได้เลย ข้ามปี
และปวดแขน
ปวดแขนว่าซั่น <laughs> เอ้ย พู้น กอมัน
ว่ามันสร้างลมนี่
เอ้ย นี่ตัดแล้ว ลำใหญ่ พู้น ต้นนี้แฮงใหญ่
มันไง ตามต้นสีดอกพี่ เขาก็บ่ได้กิน
ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์
จะได้กินอยู่ มันก็น่าพาเฮาสิชิมความหวานกรอบ
เอาชิมความหวานกรอบเด้อ